สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก โดยบริษัทไฮโดรไทยจำกัด
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จับจ้องมองจีน รายการที่จะจับตาดูความเคลื่อนไหวของจีนในทุกมิตินะครับ ล่ามฉับพลัน ฉับพลันที่ได้ยินคำนี้ก็คงสงสัยขึ้นมาอย่างฉับพลันทันทีว่ามันคืออะไรคำตอบก็คือเป็นล่ามที่มากกว่าล่าม เพราะเป็นอาชีพที่ต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบ ความรอบรู้ และความชำนาญในการแปลคำพูดออกมาในทันทีทันใด ชนิดคำต่อคำพูดผิดพูดใหม่แทบไม่ทันนะครับ คนในวงการนี้ยอมรับว่าเป็นอาชีพที่เครียดไม่ใช่น้อย แถมสุขภาพยังต้องแข็งแรงด้วย และถ้าสนใจอยากจะเป็นล่ามฉับพลันทั้งภาษาจีนและภาษาไทยจะเรียนได้ที่ไหน คุณพลอยปิยวันพาไปคุยกับล่ามฉับพลันมืออาชีพครับ
หนึ่งอาชีพในฝันของคนเรียนภาษาคือล่ามค่ะ ที่ต้องใช้ทั้งความรู้ความสามารถในการทำงานอย่างมาก โดยเฉพาะล่ามฉับพลัน จะเข้าใจอาชีพนี้ได้ต้องพามาคุยกับผู้ที่ทำอาชีพนี้โดยตรง วันนี้เป็นเกียรติมากค่ะที่ได้พูดคุยกับรองศาสตราจารย์หลัวยี่หยวน ผู้รับผิดชอบหลักสูตรภาษาไทย มหาวิทยาลัยภาษาและการค้าต่างประเทศกวางตุ้ง ผู้ที่เรียนภาษาไทยมายาวนานถึง 39 ปี และเป็นล่ามฉับพลัน ผู้มากความสามารถ เคยแปลในเวทีสำคัญสำคัญมาแล้วมากมาย ปัจจุบันเป็นอาจารย์ผู้ถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกศิษย์ในสายอาชีพนี้ด้วย เรามาทำความรู้จักกับอาชีพล่ามฉับพลันกันก่อนเลยค่ะ
ล่ามฉับพลันค่ะที่หลายคนอาจจะสงสัยเหมือนพลอย จริง ๆ แล้วล่ามฉับพลันคืออะไร แล้วก็มีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะอาจารย์หลัว
ล่ามฉับพลันนะคะก็คือว่าจริงๆแล้วที่เราเคยเห็นในการประชุมนานาชาตินะคะก็จะเป็นล่ามเราได้ยินแต่เสียงแต่ไม่เห็นหน้าเพราะว่าล่ามฉับพลันก็ทำงานนะคะอยู่เบื้องหลังคือที่เราพูดไปเลยนะคะก็คือว่าเป็นล่ามที่นั่งอยู่ในตู้กระจกนะคะก็จะเป็นที่ทำงานสำหรับล่ามฉับพลันเวลาที่มีผู้พูดนะคะไม่ให้เรามีเวลาไปคิดแล้วก็ผู้แปลล่ามฉับพลันก็ต้องแปลไปทันทีเพราะฉะนั้นก็คือฟังไปแล้วก็แปลไปแล้วก็ส่วนผู้ฟังนั้นก็คือ
อืม อืม
ใช้หูฟังเฉพาะบุคคลใช่ไหมคะทุกคนก็มีหูฟังก็ฟังไปเลยนะคะแล้วทีนี้คือล่ามฉับพลันก็จะไม่มีโอกาสได้เห็นผู้ฟังก็จะไม่สามารถเห็นปฏิกิริยาของผู้ฟังท่าทางอะไรไม่เห็นเลยเพราะฉะนั้นเวลาทำงานก็จะ
อืม ท่าทางอะไรไม่เห็นเลยค่ะ
เครียดมากคือใช้กดดันก็ต้องใช้ทักษะต้องรู้ความสามารถใช่ไหมทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็ต้องมีความรู้ที่เกี่ยวกับสิ่งที่พูดเพราะฉะนั้นกดดันมากล่ำฉับพลันไม่ใช่ทุกคนทำได้นะคะก็ต้องมีการฝึกฝนมารู้ภาษาอย่างเดียวไม่พอนะคะก็ต้องมีทักษะการแปลต้องฝึกฝนฝึกซ้อมมาบ่อยๆ
กดดันเหมือนกันใช่ไหมคะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ และที่สำคัญที่กดดันมากกว่านั้นคือเวทีต่างๆที่ต้องมีล่ามฉับพลันส่วนใหญ่เป็นเวทีประชุมคือระดับโลกทั้งนั้นเลยที่ระดับผู้นำระดับสูงจะมาร่วมกันเลย
ค่ะ ค่ะมีระดับประเทศหรือว่าเป็นบุคคลชื่อดังใช่ไหมคะหรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงการอะไรสิ่งที่เขาพูดนะคะคือจริงๆแล้วผู้เป็นล่ามก็จะไม่เคยรู้เรื่องในด้านนี้ก็ต้องศึกษาหาข้อมูลมา
อืม ค่ะ ตัวล่ามมีสิทธิ์เห็นสคริปต์ก่อนไหมคะอันนี้ถามแทนคุณผู้ชมเลยนะท่าน
อันนี้ถ้าเป็นการประชุมที่เป็นทางการมากๆก็ต้องมีสคริปต์แต่จริงๆแล้วยิ่งมีสคริปต์ยิ่งยากนะคะเพราะว่าคนพูดบางที
อ่า อ๋อ จริงเหรอคะ
ก็เราเตรียมมาเขาพูดแบบถ้ามีสคริปต์เร็วมาก
อ่า อ๋อ
แป๊บเดียวเขาพูดจบแล้ว2 นาทีเราแปลถึงแค่ครึ่งหนึ่งยังไม่ทันคือแปลมาแล้วใช่ไหมเขาก็พูดยาวไปเลยนะคะก็คือในการประชุมอย่างเช่นคำกล่าวของผู้นำระดับประเทศนั้นก็จะมีสคริปต์เหมือนกันแต่ในงานประชุมสำคัญเขาไม่ให้เขาถึงมีไม่ให้เลยเพราะว่านี่ถือว่าเป็นความลับค่ะ
ไม่ทัน อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
พอจะเข้าใจบทบาทของล่ามฉับพลันกันแล้ว เรียกได้ว่าเป็นงานเบื้องหลังก็ว่าได้นะคะ เพราะการทำงานจะใช้เพียงเสียง คอยแปลให้กับผู้คนเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ความยากก็คือต้องแปลทันทีระหว่างที่พูด ซึ่งจะแตกต่างจากนักแปลพอสมควรค่ะ
รู้จักล่ามฉับพลันไปแล้วว่ามีหน้าที่อะไรทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะแล้วนักแปลล่ะล่ามฉับพลันกับนักแปลต่างกันยังไงหรือว่ามีขอบเขตที่มันไม่เหมือนกันตรงไหนคะอยากให้อาจารย์หลูอธิบายหน่อยค่ะ
พูดถึงการแปลก็คือจากภาษาหนึ่งภาษาแปลหรือว่าสื่อสารเป็นอีกภาษานะคะการล่ามนั้นก็คือการแปลด้วยปากเปล่า
อ่า
นะคะและก็ส่วนแปลก็คือทั่วๆไปแต่ถ้าพูดถึงเป็นนักแปลนั้นก็คือแปลเอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรค่ะหรือหนังสืออย่างเช่นการเป็นล่ามนั้นก็คือเราต้องฟังแล้วก็เข้าใจสิ่งที่ได้ยินมาเสร็จแล้วก็พูดออกมาค่ะ
หรือหนังสือต่างๆ ค่ะ ค่ะ แต่ความท้าทายของล่ามฉับพลันก็คือเราต้องสดๆตรงนั้นเลยไม่มีโอกาสได้ขัดเกลาภาษาต่างๆคือทุกอย่างต้องมีไหวพริบปฏิภาณ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ ค่ะเลยถ้าหากว่าจริงๆแล้วโอกาสที่พูดผิดก็ไม่มีเวลาแก้ไขเลยค่ะแก้ไม่ทันไม่มีโอกาสให้แก้เขาก็พูดต่อเพราะฉะนั้นเราไม่มีเวลาไปคิดว่าสิ่งที่เขาพูดเราไปเดาหรือว่าเราจะไปอินกับคำพูดเขาไม่มีเวลาเลยต้องรีบแปลออกมา
แก้ไม่ทันเหมือนกันเพราะเขาก็พูดต่อใช่ไหมคะ เออ อืม มาถึงตรงนี้ค่ะหลายคนอาจจะมีความฝันอยากเป็นล่ามโดยเฉพาะล่ามฉับพลันอาจารย์แนะนำยังไงดีคะสำหรับใครที่อยากจะเป็นล่ามต้องเตรียมตัวยังไงต้องฝึกตัวเองยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ อาชีพล่ามนะคะกับอาชีพนักแปลนะคะจริงๆนักแปลถึงอายุ
อืม
70-80 ก็ยังทำได้
ยังทำได้
แต่ว่าถ้าการเป็นล่ามฉับพลันนั้น
ค่ะ
คือว่าข้อที่หนึ่งเราต้องมีสุขภาพแข็งแรงเพราะว่าถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงเราก็จะฟังนานใช่ไหมคะหูฟังไปปากพูดไปอย่างนี้นะคะก็ต้องใช้กำลังคือว่าการทำงานเป็นล่ามฉับพลันไม่ใช่บอกว่าทำได้คนเดียวก็ต้องมีสองคนที่ทำงานเป็นทีมสลับกันคืออย่างมากนี่นะคะก็คือพูด5นาที10นาทีก็ต้องเปลี่ยนคน
อืม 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 ค่ะ สลับกันใช่ไหมคะ
สลับกันค่ะเพราะฉะนั้นไม่มีใครเลยที่ทำหน้าที่ล่ามฉับพลันทำงานคนเดียวอย่างนี้นะคะข้อที่1ก็คือสุขภาพต้องแข็งแรงดีข้อที่2นั้นก็ต้องมีสมาธิดีถ้าสมาธิสั้นนั้นไม่ได้เพราะเราต้องตั้งใจฟังใช่ไหมคะ
อืม โอ้โหอันนี้สำคัญ อืม
เราก็ต้องควบคุมตัวเองได้คือตั้งแต่ต้นจนจบนะคะเพราะตั้งใจฟังแล้วก็ต้องรู้จักเรียงคำพูดใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็ต้องเข้าใจสิ่งที่เขาพูดแล้วก็ต้องถ่ายทอดเป็นภาษาปลายทางอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีสมาธิก็อย่างตอนนี้อายุมากแล้วสมาธิสั้นเวลาไปพูด
อืม ค่ะ
<laughs> ก็คือ เกรงใจอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็น partner
อ๋อ
เข้าใจไหมคะเพราะว่าสมาธิดีนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญและก็3นั้นก็คือแน่นอนก็ต้องเป็นคนที่มีความรู้ด้านสองภาษา ความรู้ด้านภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญเราก็ต้องเข้าใจลุ่มลึกนะคะมีความรู้เป็นอย่างดีเลย 4ที่สำคัญรู้ภาษาทั้งสองภาษายังไม่พอ
อืม ค่ะ อืม อืม
เราต้องมีทักษะ การเป็นล่าม
อ่า
ทักษะนี้เป็นสิ่งที่สำคัญก็ต้องฝึกฝน
ค่ะ ตัวเองเกี่ยวกับความรู้เวลาจะมีการประชุมต่างๆก็จะเป็นเฉพาะเรื่องนั้นๆอันนี้เราก็ต้องเตรียมตัวด้วยไหมคะ
ใช่เลย อันนี้ก็จะเป็นข้อที่กำลังจะพูดถึงนะคะความรู้นอกจากภาษาแล้วที่สำคัญก็คือความรู้เฉพาะด้าน
อืม อ่า
ที่เราจะไปทำอย่างเช่นตอนนั้นที่เคยมีครั้งหนึ่งที่ไปทำนั้น
ค่ะ
เราไม่มีความรู้ด้านนี้เลยทำไปนะก็รู้สึกเครียดมากเพราะว่าทุกอย่างภาษาจีนเรายังไม่เข้าใจเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหาข้อมูลที่เป็นภาษาจีนมาศึกษาก่อน
อ่า ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะเอาข้อมูลที่เกี่ยวกับภาษาไทยก็จะมาเทียบดูนะคะควรจะใช้คำอย่างไรนะคะถึงจะถูกต้องอย่างเช่นว่าการประชุมอินเทอร์เน็ตโลกนะคะครั้งที่ 4ที่จัดขึ้นตอนนั้นไปเป็นล่ามก็รู้สึกเครียดมากก็จะมีบุคคลสำคัญในด้านเทคโนโลยีนะคะ
อืม ค่ะ ไหมคะ
IT พวกนี้นะคะก็จะมาร่วมงานนี้ใช่ไหมคะเราก็จะไม่เข้าใจอย่างเช่นการประชุมยุทธศาสตร์จีนไทยที่จัดขึ้นสลับกันที่จีนที่ไทยนั้นก็จะครอบคลุมถึงทุกด้านเกี่ยวกับไทยจีนเลยนะคะ
อืม ค่ะ อืม
เครียดเหมือนกัน
เพราะว่าประเด็นก็กว้าง
กว้างมากเลย
เราก็ต้องรอบรู้พอสมควร
ใช่ไม่ใช่เฉพาะด้านการเมืองแล้วก็ยังมีเศรษฐกิจนะคะและการศึกษาวรรณกรรมแล้วความมั่นคงระหว่างประเทศทุกอย่างเลยนะคะเราก็ต้องไปหาข้อมูลนะคะศัพท์เฉพาะด้านนะคะและก็ภูมิหลังของสิ่งที่เราจะพูด
ค่ะ อืม ค่ะ
อาจารย์หลัวยังเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจด้วยนะคะ ว่าปัจจุบันมหาวิทยาลัยในจีนที่เปิดสอนภาษาไทยมีมากถึง 50 แห่ง และมีคนไทยให้ความสนใจเรียนไม่น้อย อีกทั้งรัฐบาลจีนยังสนับสนุนมอบทุนการศึกษาสำหรับผู้สนใจเพื่อเรียนล่ามโดยเฉพาะอีกด้วยค่ะ
สำหรับเด็กไทยที่อยากเรียนวิชาการล่ามภาษาจีนไทยที่ประเทศจีนนั้นจริงๆแล้วตอนนี้ที่มหาวิทยาลัยทุกที่เขาก็เปิดรับนะคะและสำหรับมหาวิทยาลัยกวางว่ายนะคะที่เราตอนนี้ที่ดิฉันกำลังสอนอยู่นั้นนะคะคือว่าอย่างเช่นภาษาไทยที่เรียนระดับโปโทนั้นคือว่าเป็นภาษาไทยทั่วๆไปแต่ทีนี้เราก็จะเน้นมีวิชาการวิจัย
ค่ะ อืม
การแปลไทยจีนค่ะและก็การล่ามด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะสำหรับคนไทยก็จะเป็นข่าวดีเลยนะคะก็คือรัฐบาลจีนก็จะมีทุนการศึกษา
ค่ะ อ๋อ
ให้กับคนต่างชาติแล้วก็คนไทยปีละ2คนนะคะที่ไปเรียนเขาเรียกว่าไหว้กัวฟันยี่โซซือเรียนระดับปริญญาโทนะคะก็คือการล่ามการแปลโดยเฉพาะ
ค่ะ
คนไทยที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นล่ามมีโอกาสรออยู่ และถึงแม้อาชีพนี้จะดูยากและท้าทายพอสมควร แถมยังเป็นอาชีพที่ต้องตื่นตัวและพัฒนาตัวเองตลอดเวลา แต่อาจารย์หลัวได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า ไม่มีอะไรยากเกินไปสำหรับคนที่มีความตั้งใจจริงค่ะ
ช่วงหน้าไปดูมุมมองของสื่อมวลชนจีนที่สามารถสื่อสารภาษาไทยได้ดีเช่นกันนะครับ จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับบทสรุปของการประชุมสองสภาของจีนว่าด้วยหัวใจสำคัญของนโยบายที่ออกมาจากการประชุมครั้งนี้ว่าจะส่งผลอย่างไรต่อจีนต่ออาเซียนและต่อโลกจับจ้องมองจีนในอีกสักครู่ครับ